ความสมดุลของโลกใบนี้ ถูกแบ่งย่อยออกเป็นสองข้าง ชายกับหญิง ร้อนกับหนาว ความมืดกับแสงสว่าง จุดสำคัญที่สมดุลอีกอย่างคือ ความดีและความชั่ว ผู้ที่แข็งแกร่งย่อมชนะผู้ที่อ่อนแอเสมอ จำนวนน้อยย่อมแพ้จำนวนมาก ฉันได้สังเกตมาหลายศตวรรษแล้ว ความสมดุลเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ถึงปัจจุบัน แต่ตอนนี้ ความมืดนั้นบดบังแสงสว่างไปเยอะมากพอแล้ว เวลาผ่านไป แสงสว่างก็เริ่มดับลง ในบางครั้ง แสงสว่างก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป ย่อมมีผลกระทบถึงอนาคต และนั่นขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ
The faces to be lost from mankind. I just enter to the twilight of the world. Wonderland, God's resuscitating to save this world is time of fate. Make your face for yourself and together. Therefore, my shrine is keep on examining goes until I is all divine. Cause time and rain for worship. To the end of the despair, so let it rise again. Oh, divine. Cause time and rain for worship. To the stars of the new home, 'cause with us power again. Take me away, till I take you away. Take me beyond the eternal sky, the divine way.
จะหนีไปก็เปล่าเหยียดน่ะนะ เอาเถอะจะได้จบเรื่องกันสักที เพราะว่ามันน่ารำคาญ คิดจะซอยอีกเหรอ งั้นก็ เข้ามาเลย แน่แน่แน่ ในที่สุดแกก็เผยไนท์ออกมาจนได้ ก็ไม่เท่าไหร่ก็แค่นี้สบาย กลัวเข้าไปยังไงแกก็ตายมือแสนอันรักของฉัน ลองรับรู้ได้ของแกหน่อย
ฉันไม่ได้สั่งนายแบบนี้นี่เจฟ
โอ้ยนายท่าน
แกกินเวลาหาภาชนะนานมากนะเจฟ มันนานเกินไป แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรกลับมาแล้วนะ เอาล่ะ ได้เวลาอันสำคัญแล้ว ขอให้อร่อยนะ แจ็ค
ถ้าทางแจ็คจะถูกใจนะครับ
ถึงเวลาแล้วแจ็ค ที่นายจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วหวังว่า จะไม่ทำพลาดอีกแล้วนะ สมาชิกของเราได้กลับมาแล้ว ทำตามแผน เหมือนเดิมนะ นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าใคร ก็หยุดฉันไม่ได้ ต่อให้เป็นเจ้านั่นก็ตาม
เฮ้ยเดินดีหน่อยสิอีเด็กนี่
ฮะ
หยิน
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉัน
มารยาทแย่มากอีเด็กนี่ หัดขอโทษดีๆหน่อยสิวะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง เหยียบทำไมเล่า
ขอโทษด้วยนะคะ แต่คุณต้องฟังอีกคนพูดให้จบก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าไม่มีมารยาทนะคะคุณ
เฮ้ยเถียงผู้ใหญ่จังเลยอีเด็กแก่แดดเอ้ย
ขอบใจนะ หยิน
ถ้าพี่ไม่สั่งไว้นะคะ
เฮ้ยเดินดีหน่อยสิอีเด็กนี่
หนูคงไม่ทำแบบนั้นหรอก
สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุด คือการมีไนท์มาคั่นความสมดุลนี้ อีกอย่างที่น่าตกใจมากที่สุด เซโตะไม่ใช่สาเหตุที่เกิดไนท์ขึ้นมา เซโตะเล่ามาจนหมด แล้วก็มีคำถามคาใจอยู่ ใครเป็นคนทำ ทำไมต้องเห็นเซโตะในฝัน ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าใครเป็นต้นเหตุ
อืมเออ
นี่จ้ะคุโตะจัง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะคุณ Miku ขอรับประกันว่าพัสดุไม่มีการแตกหักอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ
คุโตะจังเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ
<laughs> มันเป็นหน้าที่ของคนส่งพัสดุที่เร็วที่สุดอยู่แล้วนี่เจ้าค่ะ
คือไม่ได้จะขัดอะไรหรอกนะ แต่ฉันไม่ชอบเจ้านี่สักเท่าไหร่ นั่นมันเวโลซิแรปเตอร์มันจะกินฉันไหมเนี่ย
อย่ามาว่ารับคงแบบนั้นนะ มันไม่เคยกัดใครแม้แต่สักคนหนึ่งเจ้าค่ะ
แต่มันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ดุร้ายมากเลยนะ
Mikuo อย่าไปว่าอย่างนั้นสิ
คือฉันไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่ว่าฉันกลัวว่ามันจะไปกัดกินชาวบ้าน
คุณอาจไม่เคยเห็นรับคุงเชื่องสินะเจ้าค่ะ ดิฉันน่ะเชื่อใจรับคุงมากเลยเจ้าค่ะ ดิฉันเจอฟอสซิลที่มีลักษณะกลมๆและมีดินติดอยู่ ตอนแรกดิฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ก้อนหินธรรมดา แต่ว่า รางสังหรณ์ของดิฉันคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่หินธรรมดาก็ได้ ดิฉันมีเครื่องคืนสภาพที่ทำขึ้นมาเอง จึงนำมาคืนสภาพดู ปรากฏว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์ ดิฉันตื่นเต้นมากและอยากให้มันเกิดขึ้นไวๆ พอมันฟักออกมา มันก็คือรับคุงนั่นเอง ไดโนเสาร์พันธุ์เวโรซิแรปเตอร์
แต่ว่ายังไงมันก็ เย้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ฉันเป็นพยานให้ว่ามันไม่เคยกัดใครหรือกินใครหรอกนะ ขอโทษด้วยนะโคโตะจัง
ขอโทษด้วยนะครับ
ดิฉันไม่ได้ว่าอะไรนี่เจ้าคะอย่ากังวลไปเลย แล้วคุงเราไปกันเถอะ
คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าเจ้าแรปเตอร์เนี่ยมันเชื่องได้ขนาดนี้
Mikuo สัตว์ไหนๆก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าอยากให้มันเชื่องคุณดูแลเอาใจใส่ให้ดี อย่าไปบังคับให้เป็นอย่างอื่น มันไม่ฆ่าใครก็บุญแล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะเห็นอย่างนั้น งั้น Mikuo ก็ด้วยนะ เลิกคิดว่าตัวเองไร้ค่าได้แล้วล่ะ
Miku
อย่าคิดว่าตัวเองไร้ค่านะ นายไม่ได้ไร้ค่าซะหน่อย ความสามารถพิเศษของนายไม่ใช่แค่พลังมหาศาลนะ แต่เป็นจิตใจของนายก็ต้องทำให้นายเป็นคนก็ได้ พลังของนายอ่ะ ต้องปกป้องโลกนี้ไว้ได้แน่
ฉันจะพยายามแล้วกัน พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง
ตอนนี้น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงจะไม่ใช่เวลาที่จะต้องออกโรงก็เถอะนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก มีแผนอยู่แล้ว
ไม่ไม่เก็บแผนนายไว้เลย ฉันมีแผนดีกว่าอีก <laughs>
โอ้ดูสิ Mikuo ของฝากพี่เมโกะน่ารักมากเลย
ไปหาซื้อมาจากไหนนะ ป้าเมโกะเนี่ย
Mikuo อย่าให้คำนั้นรู้ถึงหูพี่เมโกะนะถ้าไม่อยากตาย
เอ๋ คำไหนอะ
ช่างเถอะไม่มีอะไร
หา
ใครส่งมาเหรอ Miku จัง
อะพี่ Kaiko พี่เมโกะส่งของมาล่ะน่ารักมากเลย
เอ๊ะ คุณเมโกะส่งมาเหรอ นานๆทีคุณเมโกะส่งมาทั้งทีช่างน่าแปลกใจจัง ไหน เอ๊ะ ไปฉันไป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 
พี่ Kaiko มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกจ้า ไม่มีอะไรจริงๆ
เพิ่งเคยเห็นพี่ Kaiko เขาเป็นแบบนั้นนะเนี่ย
คือยายนั่นน่ะ ไม่ชอบกบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ ยังไม่หายจากโรคกลัวกบอีกเหรอ Kaiko นี่มันก็หลายปีแล้วนะ ยังกลัวอยู่อีกเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้นี่มันฝังใจแล้ว Miku จัง ขอโทษด้วยนะ Miku จัง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเรื่องนั้นตุ๊กตาตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูจะเป็นคนเก็บให้เองก็ได้ค่ะ
ช่วยได้มากเลย Miku จังขอบคุณมาก
หนูบอกว่าไม่เป็นไรไงคะพี่เมโกะก็
Mikuo
หืม
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าสบายดีไม่มีอะไรหรอก
เห็นหน้าไม่ค่อยดีเลย ให้ฉันช่วยนวดไหล่ไหม
เฮ้ หยุดเลยหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องไม่ต้องมันไม่ดี
อะไรกันมีสาวสวยมานวดไหล่ให้เนี่ยน่าจะดีใจนะ
เอ๋ อาจจะใช่ มิคุ
มิคุโอะบ้า
สมาชิกโวคลับทุกคนที่ได้ยิน จงฟัง
นี่มันอะไรกัน
ตอนนี้สถานีตำรวจได้พบปรากฏการณ์แบล็คไนท์
ทีวีเปิดเองอีกแล้วเหรอ
เป็นคนวัยชราอายุประมาณ 50 ปีขึ้นไป เกิดการกลายร่างโดยไม่ทราบสาเหตุ ขอให้สมาชิกโวคลับระดับ B ขึ้นไป หรือเลเวลไม่ต่ำกว่า 100 เข้ามาช่วยในสถานที่นี้โดยด่วน ขอย้ำ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ
เฮ้ เอ๊ะ เดี๋ยว พวกเธอจะไปไหนกันน่ะ อย่าบอกนะว่าไปที่ที่ทีวีนั่นบอกน่ะ แบ็คไนท์นี่คืออะไร
ก็ใช่นะสิ และนายต้องเฝ้าบ้านด้วยนะ Mikuo
อีกแล้วเหรอ ฉันก็เป็นสมาชิกเหมือนกัน ให้ฉันช่วยบ้างสิ
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า100นี่มิคุโอะ
อธิบายตอนนี้มันเสียเวลานะ Miku จัง งั้นก็เตรียม
เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่
Kaiko เฮ้ย บ้าบอชะมัด หึ เสียงนี้อีกแล้ว
ถอยออกไปเลยนี่มันแผนฉันถอยออกไปถอยออกไป
และนั่นก็เสียงคุ้นๆอีกแล้ว
โมชิโมชิมิโกะหรือเปล่าตอบด้วย
ครับ
งั้นดีเลยมิโกะตกลงทางเขานะ
ว้าว
ฉันกลับมาแล้ว หวัดดี ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย จะมาบอกเรื่องดินกับเรนสักหน่อย ค่อยบอกแล้วกัน คืนนี้รินกับเรนก็ต้องค้างอยู่ที่แลบสินะ ต้องเจออะไรแปลกๆแน่ๆ
เว้ย โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยต้องเจออะไรแบบนี้อีกตลอดเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน Mikuo ฉันจะแสดงการต้อนรับนะ แต่มันไม่มีเวลาแบบนั้นแล้ว นายยังจำฉันได้ใช่ไหม
ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงถึงคุ้นๆก็ผมเคยเจอคุณมาก่อนนี่นา
ทั้งหมดเลยต่างหากที่เคยเจอมาก่อน นายควรรีบกลับไปได้แล้ว จัดการธุระสำคัญด้วย
หยุดไปเลยไอ้ลูกน้อง ฉันไม่อนุญาตให้พูดได้นะโคทาโร่
โคทาโร่ นั่นชื่อของนายเหรอ
พอจะจำอะไรได้ไหม
ไม่ครับแต่ว่ามันคุ้นๆอยู่
นายก็น่าจะจำได้อยู่แล้วนี่
เฮ้
พวกเราอยากบอกตรงๆนะ แต่มันบอกไม่ได้จริงๆ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนาย เรื่องอาวุธนายนั่นแหละ ตอนนี้นายจะไม่มีอาวุธป้องกันตัวอีกต่อไปแล้ว จนกว่านายจะนึกขึ้นมาได้เอง
ฉันอยากรู้เรื่องหนึ่งนะ Mikuo นายเคยเห็นประตูบานนี้ที่ไหนบ้างไหม จำได้ไหม
นั่นประตูบานนั้นแต่ว่าป้าฮาคุเหมือนกับว่าไม่เห็นประตูนั้นเลย ผมนึกว่าผมประสาทหลอนอยู่นะเนี่ยประตูนั้นไม่อยู่จริงๆงั้นเหรอ
ว่าแล้วเชียวต้องเป็นแกจริงๆ
เหมือนที่โคทาโร่คงบอกไปเลย
แล้วจะต้องทำยังไงอ่ะ
ฮิฮิฉันจะบอกแบบใกล้ชิดให้นะ
ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นก็ได้ครับ
ประตูบานนั้นนะสำหรับนายโดยเฉพาะ นายต้องให้ประตูบานนี้ยอมรับนายไว้ ถ้ามันยอมรับแล้วก็ทุกอย่างก็จะคงที่และนายก็จะรู้ความลับของตัวเอง
ความลับของผมงั้นเหรอ
อะแอม เวลาเหลือไม่มากแล้วนะ
ชิ
เอ๊ะเอ๊ะ
หมดเวลาแล้วล่ะรีบไปจัดการธุระสำคัญให้จบและกลับมาซะ ยัง ยังอยู่
คือ
ยังไม่ไป
ผมขอถามอะไรหน่อยครับ
ยัง เฮ้ย
ทั้งๆที่ผมรู้จักกับพวกคุณครั้งแรกแต่เหมือนกับว่าพวกคุณเคยรู้จักกับผมมานานมากแล้ว ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าผมเป็นใคร
นายพูดมากเกินไปแล้ว แจ็ค
เออ ฉันเองก็ใจร้อนไปหน่อย ก็แค่อยากให้เรื่องนี้มันจบลงเท่านั้นเองอะ
เฮ้ย
ถ้าให้มันผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ อะไรอีกอะ
สลับที่คืนด้วย
เออ
ว้า ว้า อีกแล้ว
มิโกะเหรอ นายมาทำอะไรตรงนี้
หวัดดีครับคุณคิริสุ รู้สึกผมจะเริ่มหลอนขึ้นไปเรื่อยๆแฮะ ทุกๆทีที่เจอแต่เรื่องประหลาด เอ๊ะ ฮะ คุณคิริสุจะไปไหนเหรอครับ เออ